สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องเทพเจ้าองค์หนึ่งที่เอ่อต้องบอกว่าใกล้ชิดกับคนไทยมาก ๆ เลยนะครับ พระพิฆเนศหรือพระคเนศที่หลายคนบูชาท่านในฐานะเทพแห่งความสำเร็จ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เป็นเทพที่เห็นปุ๊บก็รู้ปั๊บด้วยลักษณะพิเศษของท่าน
ครับ วันนี้เราก็จะคุยกันตั้งแต่ที่มาลักษณะเด่นๆ วิธีบูชาไปจนถึงเอ่อประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับความเชื่อมโยงกับศิลปะในบ้านเรานะครับ งั้นเริ่มกันที่ลักษณะเด่นๆของพระพิฆเนศก่อนเลยไหมครับ ที่ว่าเห็นปุ๊บรู้ปั๊บเนี่ย
ได้เลยค่ะ ก็อย่างที่ทราบกันนะคะ เศียรท่านเป็นช้าง พระวรกายเป็นมนุษย์ ส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันบ่อยๆ จะมีสี่กร แต่จริงๆ ก็มีหลายปางหลายแบบมากๆค่ะ
ครับ
แล้วก็มีงาข้างเดียวอ่าอันนี้เป็นเอกลักษณ์เลย แล้วก็รูปร่างจะค่อนข้างอ้วนท้วนหน่อย ซึ่งบางทีก็สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ค่ะ
ไอ้เรื่องงาข้างเดียวนี่เอ่อมันมีความหมายอะไรพิเศษไหมครับ นอกเหนือจากรูปลักษณ์
หลายแบบนะคะ บางตำราก็บอกว่าสะท้อนเรื่องการเป็นหนึ่งเดียวหรือเอกภาพ บางทีก็หมายถึงการแยกแยะผิดชอบชั่วดี หรือแม้แต่การเสียสละเอ่อเพื่อความรู้อะไรทำนองนั้นค่ะ
อ๋อ ลึกซึ้งเหมือนกันนะครับเนี่ย
ค่ะ ส่วนบทบาทสำคัญที่คนนับถือกันมากๆ ก็คือการเป็นวิฆเนศร
ผู้ขจัดอุปสรรคใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เทพแห่งปัญญา ความสำเร็จ แล้วก็การเริ่มต้นใหม่ด้วย พิธีของฮินดูเนี่ยเลยต้องบูชาท่านก่อนเทพองค์อื่นเสมอ
เพื่อความเป็นสิริมงคล
ถูกต้องค่ะ แล้วท่านก็ยังมีชื่ออื่นๆอีกนะ อย่างคณปติ วินายกะ อะไรแบบนี้ค่ะ
ครับผม ทีนี้ถ้าพูดถึงตำนานกำเนิดที่เราได้ยินกันบ่อยๆ เรื่องพระแม่ปารวตีสร้างท่านขึ้นมา แล้วก็มีปัญหากับพระศิวะ
อ๋อ ค่ะ ตำนานนั้นก็เป็นเรื่องที่แบบว่าเล่าต่อๆกันมาเยอะที่สุดเรื่องหนึ่งเลยนะคะ
ครับ นอกจากความดราม่าของเรื่องแล้ว มันสะท้อนแนวคิดอะไรสำคัญบ้างครับ
คือที่ว่าพระแม่อุมาเทวีปั้นท่านขึ้นมาเองตอนจะอาบน้ำแล้วมันเกิดเรื่องยังไงต่อคะที่ขัดแย้งกับพระศิวะ
ครับ ตำนานที่แพร่หลายสุดก็คือพระนางปารวตีหรือพระอุมาเนี่ย ปั้นโอรสขึ้นมา อาจจะจากสิ่งสกปรกหรือมลทินใครตอนสรงน้ำให้เฝ้าประตูไว้ แต่พอพระศิวะกลับมา โอรสองค์นั้นไม่รู้จักว่าเป็นพระบิดาก็ห้ามไม่ให้เข้า
อ้าว
ก็เลยเกิดการต่อสู้กันขึ้นครับ พระศิวะไม่ทราบว่าเป็นโอรสก็เลยพลั้งมือตัดเศียรไป
โห เรื่องใหญ่เลยสิคะ แล้วคลี่คลายยังไงคะทีนี้
ก็คือพระแม่อุมานี่โกรธมาก หรือบางตำนานก็ว่าเสียใจมาก พระศิวะก็ต้องหาทางแก้ไขครับ ส่งบริวารไปหาเศียรของสิ่งมีชีวิตแรกที่เจอที่ตายแล้ว หันหน้าไปทางทิศที่กำหนด บางก็ว่าทิศเหนือ บางก็ว่าทิศตะวันตก ก็ไปเจอเศียรช้างเข้าพอดี
อ๋อ ก็เลยเอาเศียรช้างมาต่อให้แล้วชุบชีวิตขึ้นมา
ใช่ครับ แล้วก็ให้พรให้เป็นคณบดี หรือคเนศผู้เป็นใหญ่ในหมู่คณะ เป็นเทพแห่งความสำเร็จ และที่สำคัญคือต้องบูชาก่อนเริ่มพิธีกรรม หรือก่อนเทพองค์อื่น
อ๋อ มันเชื่อมโยงกลับไปตรงนี้นี่เองที่ว่าให้ความสำคัญกับความเชื่อเดิมที่ผนวกเข้ามา เข้าใจแล้วค่ะ นอกจากเรื่องกำเนิดแล้ว สัญลักษณ์อื่นๆล่ะคะ อย่างเรื่องที่ท่านมีงาเดียวหรือเอกทันตะ อันนี้มีที่มายังไงคะ
ครับ เอกทันตะนี่ก็มีหลายตำนานเหมือนกันครับ เรื่องหนึ่งที่เล่าบ่อยๆ ก็คือเอ่อครั้งหนึ่งปรสุราม ซึ่งเป็นศิษย์เอกของพระศิวะเนี่ยจะมาเข้าเฝ้า แต่ตอนนั้นพระพิฆเนศกำลังบรรทม ขวางทางอยู่ ปรสุรามก็ไม่ยอม เลยใช้ขวานเพชรที่ได้รับจากพระศิวะโจมตีเข้ามา พระพิฆเนศรู้ว่าเป็นอาวุธของพระบิดา ก็เลยเอ่อไม่ต่อสู้ แต่ใช้งาข้างหนึ่งเข้ารับแทน เพื่อไม่ให้เป็นการลบหลู่อาวุธนั้น
โห แสดงถึงความเคารพในพระบิดามากๆเลยนะคะ
ครับ งาก็เลยหักไปข้างหนึ่ง
แล้วเรื่องหนูล่ะคะ หนูที่เป็นพาหนะ อันเนี้ยล่ะคะมายังไง
อ๋อ หนูหรือมุสิกะนี่ก็มีตำนานอีกครับ เรื่องหนึ่งก็คือการปราบอสูรตนหนึ่ง บางตำราว่าชื่อ คัจมุคาสูร บางก็ว่ามุสิกาสูร อสูรตนนี้ได้พรจนมีฤทธิ์มาก กำเริบเสบสาร พระพิฆเนศก็เลยต้องไปปราบ พออสูรสู้ไม่ได้ ก็แปลงร่างเป็นหนูตัวใหญ่ยักษ์เลยนะ เพื่อจะหนี
แล้วท่านจับได้เหรอคะ
จับได้ครับ ไล่ตามจับ แล้วก็ปราบจนสิ้นฤทธิ์ อสูรหนูตัวนั้นก็เลยยอมแพ้ กลายมาเป็นพาหนะรับใช้แต่โดยดีครับ
มีทั้งพลัง มีทั้งความกตัญญู แล้วก็ยังมีเรื่องสติปัญญาเด่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เรื่องปัญญานี้เด่นมาก มีเรื่องเล่าตอนที่แข่งขันจับพระคันธกุมาร พระอนุชา เพื่อแย่งผลไม้วิเศษจากสวรรค์ พระศิวะตั้งโจทย์ว่าใครเดินทางรอบโลกได้เร็วกว่า คนนั้นชนะไป
ค่ะ
พระคันธกุมารนี่ไม่รอช้าเลย รีบขี่นกยูงพาหนะของท่านบินออกไปเลย
แล้วพระพิฆเนศล่ะคะ ท่านตัวใหญ่ เดินทางคงไม่ทันแน่
ท่านใช้ปัญญาครับ แทนที่จะเดินทางรอบโลกจริง ๆ ท่านก็เดินประทักษิณคือเดินเวียนขวารอบพระศิวะกับพระแม่อุมาแทน
ๆ อ๋อ
แล้วก็ทูลว่าพ่อกับแม่เนี่ยก็เปรียบเหมือนจักรวาลทั้งหมดของลูกแล้ว การเดินรอบพ่อแม่ก็เท่ากับการเดินรอบโลกนั่นแหละ
โอ้โห เฉลียวฉลาดมากเลยค่ะ สุดยอดจริง ๆ เรื่องปางนี่น่าสนใจมากครับ เพราะว่ามีความหลากหลายจริง ๆ แต่ละปางก็มีความเชื่อความหมายที่เฉพาะตัวมากๆเลยนะครับ มันสะท้อนความต้องการของผู้คนได้ดีเลย
งั้นเอาเริ่มตรงนี้เลยครับ คำถามแรกเลยจำนวนปางนี่แหละครับ เขาจะพูดถึง สามสิบสอง ปาง ที่คนส่วนใหญ่รู้จักกัน
ค่ะ จริง ๆ ตัวเลข สามสิบสอง ปางเนี่ยเราจะเห็นบ่อยๆ ครับเอ่อจริง ๆ อาจจะมีเยอะกว่านั้นมากนะครับ อาจจะนับไม่ถ้วนเป็นแสนปางเลยก็ได้ ในตามความเชื่อท้องถิ่นต่าง
เป็นแสนปางครับ คือตัวเลข สามสิบสอง ปางเนี่ย มันเหมือนมาจากตำราเล่มหนึ่ง ที่ใช้อ้างอิงในการจัดกลุ่มมากกว่า แล้วก็ยังมีการสร้างสรรค์ปางใหม่ๆ ขึ้นมาเรื่อยๆ ด้วย
อ๋อหมายความว่า สามสิบสอง ปางนี่เหมือนเป็นหมวดหมู่ที่เราคุ้นเคยกันเฉยๆ แต่จริงๆ อาจจะมีเยอะกว่านั้นมาก
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยครับ คือมันไม่ได้ตายตัวขนาดนั้น
โห แสดงว่าแนวคิดเรื่องปางนี่มันค่อนข้างยืดหยุ่นเหมือนกันนะคะ เหมือนสะท้อนความต้องการคนในแต่ละยุคสมัยได้ด้วย
ถูกต้องเลยครับ และทีเนี้ยถ้าเกิดว่าอยากจะเริ่มบูชาสักปราง จะเลือกยังไงดี
นั่นสิคะ พอมีเยอะขนาดนี้
ครับเอ่อสองแนวทางง่ายๆครับ หนึ่ง คือเลือกตามความหมายเลย อยากได้พรด้านไหนเป็นพิเศษ หรือให้เข้ากับอาชีพเรา การใช้ชีวิตของเรา
อืมอืมค่ะ
ส่วนแนวทางที่ สอง ก็คือเลือกตามความชอบส่วนตัวเลยครับ เห็นองค์ไหนแล้วรู้สึกถูกชะตา รู้สึกศรัทธาเป็นพิเศษ ก็เลือกองค์นั้นได้เลย ไม่ต้องกังวลเรื่องความหมายมากนักก็ได้
อ๋อ คือจะเน้นความหมายก็ได้ หรือจะเน้นความรู้สึกความผูกพันส่วนตัว ก็ได้แบบนี้ก็ดีนะคะ เข้าถึงง่ายดี
ครับผม
งั้นเราลองมาดูตัวอย่างปางที่แบบนิยมมากๆกันดีกว่าค่ะ ที่เห็นกันบ่อยที่สุดเลยน่าจะเป็นปางประธานพร หรือสัมปทายคเนศใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ปางนี้เรียกว่านิยมที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ หลาย ๆ แหล่งข้อมูลก็บอกว่าเป็นปางพื้นฐาน เป็นปางมาตรฐานเลย เหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มบูชา หรือว่าอยากได้พรแบบครอบคลุมนะครับ
ลักษณะที่คุ้นๆกันก็คือจะมีสี่กรอนใช่ไหมคะ แล้วก็ถือของต่าง
ครับ ส่วนใหญ่จะสี่กรอนถือพวกเอ่อขนมโมทกะ ขวาน บ่วงบาท งาที่หัก แล้วก็จะมีพระหัตถ์หนึ่งที่ทำท่าให้พร
ๆ อืม ค่ะ
ของที่ถือพวกนี้ก็มีความหมายนะครับ อย่างขวานก็หมายถึงการขจัดอุปสรรค โมทกะก็คือความอุดมสมบูรณ์ บางที่ตรงฝ่ามือที่ให้พรก็จะมีสัญลักษณ์โอมอยู่ด้วย
โอ้ ความหมายดีมาก
ครับ รวมๆแล้วคือ ปางนี้จะให้พรเรื่องอำนาจ บารมี ช่วยให้ผ่านปัญหาอุปสรรคไปได้ แล้วก็ให้ความสำเร็จรอบด้านเลยครับ ทั้งเรื่องงานเงินความรักสุขภาพ
ครอบคลุมจริง ๆ ค่ะ อีกปางที่ได้ยินบ่อยเหมือนกันแล้วชื่อก็บอกเลยว่าเน้นเรื่องความรวย คือปางมหาเศรษฐี อันนี้เป็นยังไงคะ
ที่เขาเชื่อกันว่าเป็นปางที่ร่ำรวยที่สุดในโลก
โอ้โห
ครับ ลักษณะเด่นๆเลยก็คือท่านนั่งแล้วก็งวงที่ม้วนเป็นเกลียว อันนี้เชื่อว่าเป็นการดูดซับ แล้วก็ทรงถือพวกโถประธานทรัพย์ มหาสังฆตพจน์อะไรพวกเนี้ยครับ
ชื่อก็ชัด ความหมายก็ชัดนะคะ เน้นเรื่องเงินทอง ทรัพย์สมบัติ ความร่ำรวย เหมาะกับคนทำธุรกิจค้าขายมาก
ใช่เลยครับ แล้วนอกจากสองปางหลักๆ นี้นะครับ ก็ยังมีปางอื่นๆที่น่าสนใจอีกนะ
ๆ มีปางไหนอีกบ้างคะ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็มีอย่างปางเสวยสุข หรือไสยาสคเนศครับ ปางนี้จะนอนตะแคงเน้นเรื่องความสุขสบาย มีกินมีใช้ ค้าขายดี หรือจะเป็นปางทรงดนตรี คีตะคเนศ อันนี้ก็จะช่วยเรื่องชื่อเสียง ความคิดสร้างสรรค์ เหมาะกับพวกศิลปินนักแสดง
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็ยังมีปางรีนาโมจันที่หลายคนเชื่อว่าช่วยเรื่องปลดหนี้สิน แก้ไขปัญหาต่างๆ ได้ครับ
แต่ละปางก็มีจุดเด่นต่างกันไปจริง ๆ ด้วยนะคะ แล้วเรื่องการบูชาล่ะคะ มีขั้นตอนยุ่งยากซับซ้อนไหมคะ ถ้าจะเริ่มบูชา
จริง ๆ การบูชาพระพิฆเนศนี่ไม่ได้มีพิธีรีตองเคร่งครัดอะไรมากนะครับ ของไหว้พื้นฐานเลยก็พวกผลไม้ โดยเฉพาะอ้อย กล้วยหรือผลไม้อื่นๆ ก็ได้ครับ
ค่ะ
เครื่องดื่มก็น้ำสะอาด นมวัว น้ำอ้อย แล้วก็ขนมหวานอย่างโมทกะ หรือลาดู แต่ข้อสำคัญเลยนะครับ ห้ามถวายของคาวหรือเนื้อสัตว์เด็ดขาด
อ๋อ อันนี้สำคัญนะคะ ห้ามเนื้อสัตว์
ครับผม แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยของไหว้อะไรพวกนี้ก็ไม่สำคัญเท่ากับความศรัทธา ความตั้งใจจริงของเรานะครับ ส่วนบทสวดก็สวดบทสั้นๆ ที่นิยมกัน โอมสีคเนสายะนมหา ก็เพียงพอแล้วครับ
เข้าใจง่ายดีค่ะ สรุปก็คือ ปางของพระพิฆเนศนี่มีหลายหลายมากจริง ๆ แม้เราจะคุ้นกับเลข สามสิบสอง แต่จริง ๆ มีเยอะกว่านั้นมาก การเลือกบูชาก็แล้วแต่เราเลย จะเลือกตามความหมายที่ต้องการ หรือเลือกตามความรู้สึกผูกพันก็ได้
ถูกต้องครับ ไม่ว่าจะบูชาปางไหนก็ตาม ถ้าเราทำด้วยใจที่ศรัทธานะครับ เชื่อมั่นในความดีแล้วก็ปฏิบัติตัวดีอยู่ในศีลในธรรม ผมเชื่อว่ายังไงก็เกิดความเป็นสิริมงคล เกิดความสำเร็จได้แน่นอนครับ
อืม ก็น่าคิดต่อนะคะว่าในเมื่อปางต่างๆ เนี่ย มันสะท้อนความหวังความปรารถนาของผู้คนได้หลากหลายขนาดนี้ การที่อาจจะมีปางใหม่ๆ เกิดขึ้นในอนาคต ก็อาจจะกลายเป็นเหมือนภาพสะท้อนให้เราเห็นความท้าทายหรือความฝันของผู้คนในยุคสมัยใหม่ๆ ต่อไปได้อีกนะคะ
ทีนี้เผื่อใครอยากจะไปไหว้ตามสถานที่ต่างๆ พอจะแนะนำพิกัดน่าสนใจในไทยได้ไหมครับ
อืม ในไทยก็มีหลายที่เลยค่ะ อย่างถ้าไปอยุธยาที่คนนิยมไปก็มีปราสาทนครหลวง หรือถ้าชอบสงบสงบหน่อย ใกล้สถานีรถไฟก็วัดพิชัยสงคราม
ครับ
ส่วนในกรุงเทพที่เก่าแก่เลยก็ต้องเทวสถานโบสถ์พราหมณ์แถวเสาชิงช้า หรือใกล้ๆกันก็มีวัดเทพมณเฑียร อันนี้ก็จะสงบหน่อย หรือถ้าเดินทางสะดวกกลางเมืองเลยก็ตรงเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ อันนั้นคนก็ไปเยอะ
อ๋อ ตรงหน้าห้างเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วถ้าจะเอาแบบเชื่อมโยงกับศิลปะโดยตรงก็แน่นอนที่มหาวิทยาลัยศิลปากร หรือวิทยาลัยนาฏศิลป์เขาก็มีเทวาลัยให้สักการะค่ะ
โอ้โห มีหลายที่ให้เลือกไปเลยนะครับ
ค่ะ เป็นเรื่องราวที่น่าทึ่งจริง ๆ นะคะ ทำให้เข้าใจเลยว่าทำไมท่านถึงเป็นที่นับถือมาอย่างยาวนาน ไม่เสื่อมคลายเลย เข้าถึงผู้คนได้หลากหลายกลุ่ม ในฐานะเทพแห่งการเริ่มต้น สติปัญญา แล้วก็ความสำเร็จ ก็น่าคิดต่อนะคะว่า อะไรคือแก่นแท้ที่ทำให้เรื่องราวเหล่านี้ แม้จะเก่าแก่มากแล้ว แต่ก็ยังสื่อสาร แล้วก็มอบพลังใจให้กับผู้คนในยุคปัจจุบันได้อย่างน่าอัศจรรย์จริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกประเด็นน่าสนใจครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ